สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นอ่าสิมาลุยนะเจเตียนเด้อจ้ะเด้ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกิบบูดก่อนเพราะว่าบ่ได้ใส่เกิบบูดนะโอ้ขอบคุณค่ะ คุณลูกเอาเกิบบูดมาให้อ่านะคะใส่ผ้าถุงเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เด้อเด้อสิลงน้ำได้บ่มื้อนี้ว่านไปเก็บเห็ดจ้ะเมื่อวานนี่ไปเก็บเห็ดมื้อนี้สิลงน้ำจ้ะแต่แต่เกิดอย่ามานำเขาสิบ่ให้เข้ากล้องเขาสิบ่ให้เปิดได้ได้ขอยสิย่างลงน้ำน้ำเจ้านี่แหละมันลงได้อยู่บ่นี่นั่นไปพุ่นบ่โอ้ยเป็นอันนั้นไม่เด้อจ้ะเด้อนะคะไอ้ข้างบนนะข้างบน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 ค่ะข้างบนคุณมีช่างแอร์ด้วยนะคะ อยู่ข้างบนเนี่ยมีช่างแอร์กำลังสอมผักบุ้งเดี๋ยวจะไปรีวิวให้เพราะว่ามานี่เด้อค่ะเด้อสิแนะนำนะคะ แฟนเพจช่องของเจฟ้าสิมีเอื้อยนะคะ เพื่อนกับสิเปิดช่องให้เพื่อนพร้อมได้เพื่อนสิมีช่องได้ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็มีช่างแอร์อยู่ข้างบนบุนนางกินอยู่ข้างบนบุนะเอื้อยเอื้อยเฮ็ดช่องให้คอยแน่ช่องหยังเนาะก็เลยมาถามว่าสิเฮ็ดช่อง YouTube นั่นเจฟ้านี่แหละเพิ่นว่าโอ้ได้ได้ได้ก็เลยบอกว่าอันขอค่าเฮ็ดช่องละร้อยหนึ่งเด้อก็เลยว่าจังสั่นค่าแห้งเนาะเพื่อสิคิดภาษาอังกฤษได้เป็นของง่ายเด้แม่นบ่อ้าวนะคะเจฟ้ามาเลยเด้อจ้าเด้อเจฟ้ามาเลยค่ะเจฟ้ามาเลยค่ะนี่ละค่ะมาหาเจเตียนจ้ามื้อนี้สิมาหาเจเตียนสิว่าสิมาตัดผักบงนะเจเตียนโอ้ยโอ้ลุยน้ำจ้าลุยน้ำโอ้ตกน้ำตกน้ำตกน้ำตาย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 ตกน้ำก็คักบาดที่นี่มีหอยบ่เจเตียนโอ้ยนี่ไงหอยโอ้ยกระปูกระปูค่ะได้กระปูกระปูกระปูได้ปูตัวหนึ่งโอ้ยปูนี่มือโอ้ปูนี่มือค่ะปูนี่มือปล่อยปล่อยปูปล่อยปล่อยเตียนปูนี่มือคอย
ปล่อยมันโลด
มันบอกไปกระปูนี่มือคอยเฮ็ดจังไดนี่ปูนี่ปูนี่มือจ้าปูนี่มือโอ้ยปูนี่มือจ้าเด็กกระปูตัวหนึงพอดีมือจ่อยไปที่ดิ
อย่ามา
อ่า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 
เจ็บบ่
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
โอ้ทั้งสองเลยนะ
เอออ่ะมันคือบ่ออกซะเลย
เอาใส่ตู้ตัว
บ่มันสิบ่เปิดให้
อ๋อ
โอ้จ้าปูนี่มือ กระปูหนีบมือจ้าอันนี้นะคะเด้อมื้อนี้สิมาตัดผักบงตอนบ่ายนี่สิไปหาหยังเหรอสิไปหาเห็ดบ่ตอนบ่ายนี่เจเตียน
ถ่ายรูป
จ้า ตอนบ่ายนี่สิไปเอาดอกบัวไปเอาหมากบัวจ้ะตอนบ่ายสิไปขึ้นภูแล้วจ้ะเด้อตอนบ่าย นี่ค่ะ
มันถ่ายดีๆดูยอดมันอยู่ตรงนี้นะเฮ้ย
เดี๋ยวจะลงไปหาเจ๊เตียนนะคะ อันน้องก็บ่ค่อยได้ลงไห้ลงหน้าพ่อปันไดเบยลงน้ำพ่อปันไดมื้อนี้ลุยน้ำเองเด้อพี่น้องเด้อ อันอย่าลืมนะจ้าฝากไว้ในเด้อเจเตียนสิมีช่องในใด
โอ้
เจ๊เจเตียนสิมีช่อง YouTube แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเมื่อยเจเตียนสิมีช่อง YouTube แล้วนะคะช่องเจเตียนพาลุย
โอ้ย
เนาะ
มาสิลือกันไปใส่ละ
ช่องเจเตียนพาลุยเพิ่นว่า ลุยหัวลุยสวนนะคะลุยไปตามพื้นที่รถใครล่ะนะ หื รถไปเลยนะ
ไม่รู้สิ ตาทุกบ่งนี่บ่เป็นหยังบ่
บอจ้ะ อันนี้กำลังตัดผักเด้อค่ะเด้อกำลังตัดผัก ให้เราตัดเบิ่งได้น่าจะเตียนตัดได้ไหนเบิ่งด้วยฮะ อาจจะตัดจะถือกล่องมาถือกล่องมา
สีนี่
เห็นบ่ มาเบิ่งเบิ่ง มันมันสูงกว่าเนาะ
อืม เออ
เอออ่ะอ่ะ นี่บอจะเตียนเอาซ้ำนี่บอนี่บอเอาซ้ำนี่บอ
เออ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 
ตามาเพิ่นเอาไปสอมเอาเนาะนี่ค่ะ อ่ะยกยกแค่เห็นนะเด้อยกขึ้นสูงๆก็ได้
จับยอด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 
นี่บอ
กูบ่เห็นข่อยบ่เห็นหู
อ่ะอ่ะขึ้นสูงๆนั่นนี่ก็ได้
เออ
เออจับได้นี่ก็ได้
เออ
นี่เลยค่ะกำลังตัดผักบงจ้า
จับยอดจับยอด
โอ้จับยอดแบบนี้บอ
นี่ดึงยอดมามันจังทอกัน
อืม
ดึงมามาเนี่ยเอาประมาณคอนี่ คอสามคอสี่นี่
นี่บ่นั่นนี่นะบ่
อืม
พอกันแม่นบ่น่ะ
ให้มันยอดมันทอกัน
โอ้จับได้นี่นะคือเฮาเกี่ยวข้าวนี่นะบ่โอ้
จับยอดมาเอาของหมดแต่เบิ่งยอด
เด้อ โอ้
จับยอดเลยร้อนยาวเลยยาวปานนั้น
นี่บ่
เดี๋ยวสาธิตไหมสาธิตไหม
อ่ะสาธิตไหมอ่ะเอาเบอร์การสาธิตก็ได้จ้ะเด้อนี่ค่ะ
ยาวเกิน
มันยาวเกินเพิ่นว่ามันยาวเกิน
นะ
อ่ะจังใดจังใด
มาตั้งผิดฉันมาตั้งผิด โอ้ยเดี๋ยวเราขอตัดแต่ก็เหยียบพวกเหยียบพวกง่าย นี่จับ
โอ้ มวนกับมวน
จับจับมานี่
โอ้จับนั่นนั่นบ่โอ้แล้วตัดนั่นอ๋อจ้ะ
เอาประมาณนี้
มันนี่จะเอาจักรตามันนี่นะ
นี่
สี่หากระตา
นี่
อืม นี่ค่ะโอ้ได้นี่ค่ะเพิ่นเพิ่นตัดผาเพิ่นตัดจังสี่ละค่ะ
นี่ ตะกี้เฮ็ดเป็นร่องอยู่ ขี้ขาด
ปลูกอันนี้คือแบบว่าบริเฮ็ดเป็นแปลงเด้อค่ะบริเฮ็ดเป็นแปลงแต่ก็เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแปลงเป็นแถวนะคะมันสิเอาง่ายอันนี้เพิ่นปาให้มัน โค้มกันไปโลดนะคะ
ขี้ขาดตาย
คือมันจะบ่เสียเวลานะคะ
มันได้หลายกว่ากัน
อ่านะคะมันได้หลายกว่ากันนี่ตัดแป๊บเดียวเต็มกระตาได้ได้อค่ะ เดี๋ยวเด้อเด้อ นี่แหละค่ะ
ฮะ
นี่แหละค่ะ เต็มกระตาละจ้ะอันนี้ก็คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนะคะ
บุ้งบุ้ง
ผักบุ้งเจ๊เตียน
อ่ะ
นะคะอาจารย์เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะตัดนะคะเด้อไปที่นี่เด้ออ่ะ ลองเบิงลองเบิงค่ะ
หันมาพี่
หันมาพี่บ่
จับยอดยอด
นี่บ่พี่
จับยอดมันนี่
นี่บ่
จับยอดนี่เอาประมาณนี้
นี่ โอ้ประมาณนี้ แล้วก็
นี่นี่ยอดยอด
แล้วก็เอาตัวนี้แทกเอาให้มันทอกันนะบ่
อ่า เออ
โอ้
ให้ยอดเท่ากัน
ให้มันเท่ากัน
เขาจะบ่เสียเวลาไปสอบอีก
โอ้
เสียไปเสียไป
นี่ค่ะกำลังจะตัดผักบงแล้วจ้ะเด้อ
จับยอดนะให้ยอดมันเท่ากันนะ
ให้ยอดมันเท่ากันฝากนะเด้อค่ะฝากติดตามนะเด้อจ้า
หันมาเจฟ้า
นี่ค่ะเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า
<laughs> อดีตแล้วเอง
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะตัดได้ซ้ำนี่แหละค่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือผักบงจ้า ต้องให้มันได้กำไยได้บ่ได้กำไยเสียซื้อ
เออเสียชื่อเจฟ้า
เสียซื้อค่ะเสียซื้อ
อุ้ยมีไหมีหน้า
เออเอาวิวหน้าพ่อเอาวิวหน้าพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยสีลม
เบิ่งผู้บ่าวอยู่ที่ยังหน้า
เออผู้ผู้ผู้บ้าสอมผักบงก็มีได้ค่ะ อันนั้นช่างแอร์ในตำนาน
บ้านเรา เดี๋ยวนี้ก็เป็นอยู่ค่ะ
ช่างคลองน้ำบ่เพื่อสิตั้งซื้อสองคน
ตอนนี้เป็นเจ้าพนักงาน
เออ นี่ค่ะ
อะไรนะ ชลประทาน
ใช่ค่ะ
เปิดน้ำบริการประชาชน
นี่แหละค่ะ
เขาเป็นเจ้าพนักงานแล้วนะคะคุณ
อ๋อเพิ่นเป็นพนักงานเปิดน้ำคลองน้ำแล้วใช่ไหม
ฮะ เจ้าพนักงานชลประทานคือคุณติ๋ง
นี่แหละค่ะ ตาทักบงจ้าตาทักบงนะคะ
คุณติ๋ง
อ่าค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะสาธิตแต่เด้อจะเด้อสาธิตแล้วค่ะอันนี้ก็คือมื้อนี้นะคะมาสวนผักบงนะคะสวนผักบงเด้อจะเด้อ
ได้แล้วว่ะ
ลุยน้ำด้วยค่ะอันนี้โอ้ยน้ำเด้อนี่เด้อนี่พวกแน่หุ่นสินเปียกบ่เลยนี่สินเปียกบ่เลยนี่เห็นบ่ลุยจริงๆสัมผัสจริงชีวิตจริงนะคะเฮาเฮ็ดแบบนี้ล่ะแต่สมัยตะกี้แต่สมัยยังหน่อยเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะนะคะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตของเรา
แต่แต่เดี๋ยวนี้เจฟ้าเนี่ยผัวคู่เจฟ้าเลยมาลงสวน ลงหน้า
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวหัวคู่แล้วบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเนาะ <laughs> โอ้ย คู่กับคู่ข้างหน้าโอ้ยจังแม่นคักอ่ะเพราะให้ได้เป็นผอ
แต่ว่าเจเตียเนี่ยเป็นเถ่าแก่เนี่ยเอง
บ่สู่เฒ่าแก่พักบงนะบ่ด้วยคือเฒ่าแก่พักบงเพิ่นเฒ่าแก่พักบงมีหอดสวนยางนะคะอันนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ
มีนาด้วยเด้อ
มีนามีสวนยางด้วยนี่นะคะเพิ่นเต็มกระตาแล้วเดี๋ยวเฮาจะขึ้นไปเบิ่งว่าอาผู้ที่เพิ่นพานะคะซ้อมผักบงเพิ่นก็อยู่ข้างบนนี่แหละค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตเนาะค่ะเนาะอ้าวนะคะ
ย่างไปเด้อเดี๋ยวตกคันนาเด้อ
จ้า
ตกแต่แต่เช้าเลยนี่นะเปียกเลยนะ
จะเอาอีกแค่กระตานี่
ตามที่ดีกูจะ
นี่ละค่ะ มาเลาะนะคะ มาเลาะสวนผักบุ้งเจ๊เตียน เปียกหมอดยอด <laughs> เปียกหมอดยอดจ้ะเปียกหมอดยอดเข้าใจเขาว่าเปียกหมอดยอดบ่หา ตอนนี้กำลังขึ้นมาจากสวนผักบงนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ้งผู้ที่เพิ่นสอมผักบงเด้อค่ะเด้อไปที่นี่เด้อ เมื่อยหนึ่งค่ะได้เมื่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกระตาของบงสิขึ้นมาหลังเด้อค่ะเด้อ โอ้ยห้างขึ้นเพื่อก็ได้โอ้ยเมื่อยเมื่อย มาละจ้า ซอนสี่สิบดีกรีนะเด้อ ค่ะมาละนะคะอันนี้ก็คือนี่ละค่ะผักบงนะคะผักบงนี่ละที่เพิ่นตัดขึ้นมานี่เพิ่นซ่อมผักบงนะคะ เฮ้ยมีไฟสายค่ะนะ อันนี้ก็คือฝากไว้ด้วยนะจ้าอันนี้ สำหรับน้องนะคะ เพิ่นเป็นเจ้าพนักงานอะไรนะเปิดน้ำสูบน้ำต่อไปเพิ่นจะมีรีวิวนะคะเพิ่นจะมีช่องเป็นของเพิ่นแล้วนะคะ อันนี้เป็นในทางว่าเป็นอ่า ในอ่าเครือญาตินี่เพิ่นจะเป็นอายของเจฟ้านะคะ แต่ว่าอันนี้ เป็นคณะถือกันแบบ ธรรมดานี่เพิ่นจะเป็นน้องเอาเอาว่าเป็นน้องกันแล้วกันนะคะเนาะ อ่าเดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นซื้อช่องอยู่นะคะ เจฟ้าขอฝากให้ติดตามช่องของน้องเจฟ้านั่นเลยเด้อค่ะเดี๋ยวเจฟ้าจะอัพลงให้อยู่นะคะ ข้างล่างนี่ผู้ซ้อมผักบงค่ะ ผู้ซ้อมผักบงนะคะอันนี้ก็จะมีช่องให้กับเจ๊เตียนด้วยนะคะเนี่ยเจฟ้าจะเฮ็ดช่องให้เพิ่นอยู่ได้บัดเตียพ่อได้ค่าขนมให้ลุงนั่นได้ค่ะ นะคะอันนี้นะคะ ก็คืออ่าเพิ่นมาส่อมพักซอยนะคะเพิ่นส่อมพักซอยอันนี้เพิ่นมาส่อมพักซอยกันนะคะรายได้ส่วนหนึ่งก็คือเอามาใส่ใจในครอบครัวนี่แหละ ได้เงินอยู่แล้วค่ะอันนี้เก็บที่เล็กที่ละหน่อยนะคะสำหรับผักบุ้งของเฮาฝากที่ตามในเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็คือ ผักบุ้งนะคะเพื่อจะเอาไปพัดเสียไปส่งแม่ค้าแม่ค้าก็คือแบบว่ามีแม่ค้าที่ว่ารับส่งโดยอ่าแบบว่าเอาไปขายส่งนะคะเนาะเพิ่นซื้อแบบยกถุงไปเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นรายได้ของนะคะ ของเจเตียนเพิ่นนะคะเจฝากก็เลยมาอาบให้นะคะอันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามขอบคุณจริงๆค่ะ